จักจั่นลอกคราบมันคือการควบคุมระบบสั่งการของสมองเขาก็จะรักษาดูแลตัวเองแต่สิ่งที่ได้มากกว่านั้นก็คือสภาวะที่เปลี่ยนแปลงเขาจะมีความสงบมากขึ้นใจเย็นขึ้นให้การสอนคนเพื่อที่ไปดูแลตัวเองรักษาตัวเองโดยที่เราไม่ได้คิดเงินให้ด้วยความตั้งใจให้ด้วยความใส่ใจทำด้วยใจบริสุทธิ์แล้วก็ให้ด้วยความตั้งใจทำ
Crispr Transformation Academy นะครับได้จัดทำคอร์สคอร์สหนึ่งที่เรียกว่า Exclusive มากๆ คอร์สนี้ชื่อ Magic Moment ครับ ในสัมมนาครั้งนี้นะครับไม่ใช่แค่เรียนรู้อย่างเดียวแต่เรายังมีเวิร์กช็อปให้คุณร้อยประคำคอร์สนี้เหมาะสำหรับทุกคนนะครับที่สนใจในเรื่องของการปฏิบัติสมาธิ เรามีสูตรการร้อยประคำครับเมื่อมาวันนั้นปุ๊บคุณจะได้ประคำครูครับเป็นของขวัญ1เส้น โดยที่คุณเป็นคนร้อยเองตั้งแต่เม็ดแรก ผมจะสอนคุณตั้งแต่การใช้คาถาสะกดประคำตั้งแต่เม็ดแรก แล้วก็การฝึกปฏิบัติแบบนี้จะได้สมาธิได้พลังงานต่างๆนะครับบรรจุเข้าไปในประคำทุกๆเม็ดเมื่อประคำเสร็จหมดแล้วนะครับเราก็จะสอนวิธีการใช้ประคำคุณใช้แบบไหนถึงจะถูกต้องหลังจากนั้นเราจะเริ่มมีการฝึกในเรื่องของการเดินจงกรมปรับสรีระของร่างกายอย่างไงทำให้คุณสามารถจะเดินจงกรมในระยะเวลานานได้โดยที่ไม่มีความบาดเจ็บทางร่างกายและก็ได้ออกกำลังกายไปพร้อมกันด้วยและหลังจากนั้นเราก็จะมาร่วมกันนั่งสมาธิมาฝึกปฏิบัติครับในเรื่องของการขึ้นฌานสมาบัติสมาธิจะสอนตั้งแต่เริ่มต้นว่าคุณจะต้องมีเบสิกยังไงท่านั่งยังไงอะไรคือใช่อะไรคือไม่ใช่หลังจากที่คุณเรียนทั้งหมดแล้วคุณก็น่าจะถึงพร้อมในการปฏิบัติอีกหลายๆรูปแบบและนำไปใช้ต่อในชีวิตประจำวันรวมถึงการเอาประสบการณ์ดีๆในครั้งนี้แบ่งปันสู่ครอบครัวคุณได้ในอนาคตและถ้าใครสนใจนะครับสามารถสอบถามข้อมูลมาได้ที่ Line @crispr แล้วพบกันครับ Life is about the winning game ถ้าชีวิตคือการเอาชนะ คนที่เราควรเอาชนะมากที่สุดคือตัวเราเอง ชนะตัวตน ชนะความคิด ชนะการยึดติดอะไรเดิมๆ อนาคตไม่ใช่แค่อุดมคติ เราต้องวางแผน เราต้องควบคุมให้มันเป็นไปในทิศทางที่เราอยากให้เป็น นี่สิถึงจะเรียกว่าการพัฒนาตัวเอง มาเปลี่ยนแปลงไปพร้อมกับเราครับ The Crispr the Betterment of Self-Creations สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Crispr Transformation Academy นะครับ วันนี้ก็เป็นวันดีอีกหนึ่งวันนะครับ ที่เข้าสู่ EP ที่ 3 Special Episode นะครับ กับพระอาจารย์พระครูปรัชธนบดินทร์นะครับ กับรายการทำถึงเพราะถึงธรรมนะครับ วันนี้หัวข้อยังเหมือนเดิมนะครับ ในเรื่องของการ ใช้ธรรมะเพื่อรักษาโรคหรือการปฏิบัติเพื่อรักษาโรคนะครับตามแนวทางคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระสมณโคดมนะครับก็วันนี้ก็จะเป็นภาคต่อนะฮะจาก episode ที่1 episode ที่1เนี่ยเราพูดถึงที่มาที่ไปของวิชารัตตัญญุศาสตร์นะครับ แล้วก็พระอาจารย์ได้เริ่มต้นยังไงที่ มาเจอพระอาจารย์ธรรมบาลแล้วก็ได้สอนขั้นตอนต่างๆในการเรียนรู้ ศาสตร์ต่างๆของรัตตัญญุศาสตร์นะครับต่อมา EP ที่2เราก็คุยกันเรื่องของลมหายใจ แล้วก็เรื่องของการสวดมนต์ในกายวาจาใจถึงพร้อมนะครับแต่ว่าวันนี้จะเป็นขั้นต่อนะภาคต่อจาก สองภาคที่แล้วก็คือการทำจักจั่นลอกคราบครับพระอาจารย์ผมขอความเมตตาพระอาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังได้ไหมครับว่าในเรื่องของการทำจักจั่นลอกคราบเนี่ยช่วยรักษาโรคได้อย่างไรแล้วมีความเป็นมาเป็นไปยังไงอะไรเงี้ยครับอาจารย์
จริงๆคำว่าจักจั่นลอกคราบเนี่ย ถ้าพระอาจารย์เชื่อว่าหลายๆคนถ้าไม่ได้เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อ พระธรรมบาลเนาะ จะไม่มีคนรู้ว่าจักจั่นลอกคราบคืออะไร หลายคนก็จะงง แล้วอาจจะถ้าย้อนยุคไปสมัยเรายังเด็กที่เรื่องของการทำจักจั่นลอกคราบหรือเราดูหนังดูวิชาไอ้ หนังจีนกำลังภายใน มันก็จะมีคำเหล่านี้อยู่ วันนี้ก็จะได้อธิบายว่าคำว่าจักจั่นลอกคราบเนี่ย คือเป็นวิชาหนึ่งในการฝึกปฏิบัติ ของพระจีน วัดเส้าหลิน เขาเรียกว่าในการปฏิบัติเนี่ยมันมีหลากหลายมากซึ่ง แล้วแต่เทคนิคและวิธีการ เทคนิคและวิธีการที่เอามาใช้ฝึกสมาธิของแต่ละครูบาอาจารย์ อย่างยกตัวอย่างเนี่ยบ้านเราจะไม่ค่อยเห็นบ้านเราพระสงฆ์เราเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของความสงบเสงี่ยมของเถรวาทเรานะ แต่มหายานเนี่ยก็ มีการใช้ฝึกกำลังภายในอย่างมวยจีนอะไรเงี้ยเพื่อดูแลสุขภาพแต่การดูแลสุขภาพเหล่านั้นเนี่ยเป็นการฝึกสมาธิไปในตัว คือใช้ทักษะสมาธิไปในเหมือนที่พระอาจารย์บอกใน EP ที่แล้ว เรื่องของการสวดมนต์ อยู่ในภาวะของการเคลื่อนไหวแค่เรา ใช้การสวดมนต์เรายังฝึกยากเลยนับภาษาอะไรที่เราจะใช้สมาธิในการฝึก ออกกำลังกายหรือเหมือนทาง มหายานหรือว่าพระวัดเช่าหลินเขาฝึกกัน เพราะฉะนั้นการทำวิชาจักจั่นลอกคราบเนี่ย คือหลวงพ่อท่านบอกว่าเป็นการเอาสิ่งที่ไม่ดีออกจากร่างกาย เหมือนจักจั่นเห็นไหมมันลอกคราบน่ะมันเหมือนการเกิดใหม่ ใช่ไหม คือมีสุขภาพที่ดี มีร่างกายที่ดีเข้ามา การปฏิบัติตรงนี้เราถึงเรียกว่าจักจั่นลอกคราบตามที่หลวงพ่อท่านสอนมา จริงๆถามว่ามันคืออะไร ถ้าพูดกันง่ายๆหรือฟังกันง่ายๆหรือวิธีการปฏิบัติเนี่ยมันคือการควบคุมระบบสั่งการของสมอง ให้เกิดการกระตุ้นและการทำงานได้ดีขึ้นทั่วร่างกาย เพราะฉะนั้นสมองของคนเราเนี่ยมันเป็นตัวควบคุมทั้งหมด ระบบสรีรวิทยาใช่ไหมมันก็จะมีสมองแล้วก็ไขกระดูกสันหลัง ตรงไขกระดูกสันหลังคือตัวส่งสัญญาณ ประสาทไปยังอวัยวะต่างๆในร่างกาย ระบบประสาทส่วนปลายแขนเท้ามืออะไรต่างๆหรือแม้แต่ข้างในในร่างกายเราเนี่ยถ้าวันนี้ถ้าพระอาจารย์มีภาพโชว์ได้เนี่ยจะโชว์ให้เห็นว่า ในทางสรีรวิทยาเนี่ย สมองเป็นตัวควบคุมแล้วก็จะมีเส้นประสาทที่โยงใยไปยังส่วนต่างๆภายใน เพราะฉะนั้นตัวนี้ การทำจักจั่นเนี่ยคือวิธีการเนี่ยเราหายใจเข้าทางกลางกระหม่อม ควบคู่ไปกับการทำตั้งลมไปด้วยกันคือหายใจเข้าทางกลางกระหม่อมคือกำหนดความรู้สึก คือเราหายใจถ้าถามว่าเราหายใจทางจมูกปกติ แต่จิตเราจะไม่โฟกัสอยู่ที่จมูกปลายจมูกเราแต่ให้จิตเราโฟกัสอยู่ที่กลางกระหม่อมใช่ไหม แล้วก็หายใจเข้า ให้มีความรู้สึกว่าเหมือนมีลมอุ่นๆหรือเย็นๆวูบๆตรงกลางกระหม่อมเราเนี่ย แล้วก็ค่อยลากดึงความรู้สึกนั้นน่ะให้วิ่งผ่านไขกระดูกสันหลังเราลงมา
เพื่อนๆลองทำดูก็ได้นะครับผมเองนี่ตอนนี้นั่งฟังอยู่ก็ลองทำแล้วเราหายใจเข้าปกติใช่ไหมฮะพอหายใจเข้าปกติปุ๊บเนี่ยเราอาจจะลืมตาหรือหลับตาก็ได้นะฮะแล้วเราก็ลองรู้สึกดูว่าตรงกลางกระหม่อมมันจะมีปลายแหลมๆอยู่เนาะปลายแหลมๆอยู่เราลองเอามือแตะๆดูก็ได้นะครับส่งสัญญาณนิดนึงแล้วก็ พอดึงลมหายใจเข้าปุ๊บให้รู้สึกว่าลมมันผ่านจากตรงนั้นลงมาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะค่อยๆไหลไปข้างหลัง ไหลไปข้างหลังแล้วก็ค่อยๆไหลเข้าแกลนไขกระดูกสันหลัง นะครับ
มันจะวิ่งผ่านไขกระดูกสันหลังเราลงไปถ้าเราฝึกปฏิบัติใหม่ๆเนี่ยเรา อาจจะรับรู้ไม่ได้ แต่ถ้าเราฝึกปฏิบัติจนเกิดความชำนาญเนี่ยมันจะรับรู้ได้เลยว่า เวลาเราหายใจเข้าเนี่ยมันจะมีภาวะความวูบร้อนอุ่นๆนะ จากสมองเราเนี่ยผ่านไขกระดูกสันหลังลงไป จนไปถึงก้นกบ คือกระดูกข้อสุดท้าย ของกระดูกสันหลังเรา
มันจะมีหางอยู่เล็กๆตรงนั้น
ใช่ กระดูกก้นกบเนี่ย
<laughs> ครับ
พอหายใจไปถึงตรงนั้นปั๊บเนี่ยคือหายใจลมหายใจเดียวนะแล้วก็ตั้งลม ไปพร้อมกันพอลมหายใจไปถึงก้นกบกระดูกนะความรู้สึกมันไปถึงตรงนั้นเนี่ย
ครับ
ให้เราตั้งลม ก็คือการตั้งลมจาก EP แรก EP ที่ 2เนาะ
ครับ EP ที่2
มาหายใจเข้าไปแล้วก็
ครับ
ตั้งลมบริเวณหน้าท้องน้อยเราใต้สะดือเราหนึ่งฝ่ามือแล้วก็เกร็งท้องเอาไว้ หลังจากนั้นเราก็ใช้วิธีการทิ้งขนนกหรือการนับ อันนี้เอาส่วนของการปฏิบัติโดยทั่วไปก่อนเราจะใช้ทิ้งการทิ้งขนนกหายใจเข้า ตามระยะของการทิ้งขนนกแล้วก็ตั้งลมไว้ตามระยะของลมขนนกตกถึงพื้น แล้วก็หายใจออกแต่ทีนี้ในส่วนของการบำบัดโรคเนี่ย ก็ปกติเหมือนเดิม ก็คือคุณนับได้แค่ไหนแค่นั้น หายใจเข้าตั้งลมไว้ แล้วก็หลังจากที่เราหายใจเข้าทางกลางกระหม่อมลงมาผ่านกระดูกสันหลังแล้วก็ตั้งลม แล้วก็หายใจออกหายใจออกเนี่ย เราจะมี เป็นการควบคุมสัญญาณประสาทแบบไหนหนึ่ง เราจะให้ลมออกฝ่ามือ ข้างใดข้างหนึ่งก็ได้ เราจะให้ลมออกฝ่าเท้า ข้างใดข้างหนึ่งก็ได้ควบคุมข้างซ้ายควบคุมข้างขวา ควบคุมเท้าซ้ายเท้าขวาหรือ ออกมือสองข้างเท้าสองข้างหรือทั้งมือทั้งเท้าพร้อมกันเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือวิธีการ ฝึกเนี่ยมันเป็นการควบคุมสัญญาณประสาทจากสมองผ่านกระดูกสันหลังแล้วก็ไปยังประสาทส่วนปลายก็คือมือเท้าเนี่ยให้เดินทางให้มันสุด เพราะฉะนั้นนี่คือลักษณะของการควบคุม การทำงานของระบบสัญญาณ ของสมองที่ไปยังสัญญาณประสาทต่างๆในร่างกาย
ตอนนี้ผมทำตามไปเรื่อยๆมือผมวับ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 
ทีนี้ในกรณีเดี๋ยวอย่างเหมือนคุณโยมบอกว่าคุณโยมมือวาบเนี่ยโยมจะสงสัยแล้วคนที่ฟังก็จะสงสัยแล้วว่าเอ๊ะมือวาบได้ยังไง
ครับ อ่า วับวับได้ไง
เพราะเราเคยผ่านการปฏิบัติมาก่อนใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
คนนี้คนใหม่หรือคนไม่เคยฟังเนี่ยพอเรากำหนดออกไปปั๊บ สมมติว่าเราหายใจเข้าทางกลางกระหม่อมไปถึงก้นกบเราก็ตั้งลม เรานับ1ถึง10นับ1ถึง10เสร็จแล้วเราไม่ได้หายใจออกทางจมูก คือหายใจออกทางจมูกแต่กำหนดความรู้สึกเนี่ย ว่าเหมือนมีพลังงานอ่ะวิ่งผ่านสมมติว่าเอาแขนขวาเราเนาะ ก็วิ่งผ่านแขนขวาลงไป ไปถึงใจกลางฝ่ามือของเราเนี่ย แล้วก็กำหนดความรู้สึกทั้งหมดเนี่ยที่เรา ให้มันมีลมออกจากฝ่ามือเราไป นั่นคือคลื่นความถี่ในร่างกาย เขาเรียกว่ามันเดินทางไปสุดทาง นั้นตอนนี้สมมติถ้าเรามีปัญหาส่วนใดส่วนหนึ่งเกี่ยวกับระบบการทำงานในร่างกายผิดปกติเนี่ยคือเรากระตุ้นมัน ให้มันทำหน้าที่ได้ดีขึ้น เพราะนั้นเราสามารถที่จะ ควบคุมให้มันออกมือขวา มือซ้ายเท้าซ้ายเท้าขวาหรือออกพร้อมกันเพราะฉะนั้นในกรณีที่ทำจักจั่นเนี่ย ถ้ามองในแง่ของวิทยาศาสตร์นะ ก็คือเรื่องเหล่านี้ที่เรามากระตุ้นระบบการทำงาน ให้มันทำงานได้ดีขึ้น และในเคสของพระอาจารย์เนี่ยเชิงของการรักษาเนี่ยพระอาจารย์จะรักษาร่วมกันทั้งหมด ทั้งการตั้งลม ทั้งการทำจักจั่น ทีนี้เบื้องต้นเนี่ยเรามองว่า สมมติว่าผู้ปฏิบัติใหม่ ไม่เคยรู้จักเลย ไม่เคยรู้จักวิธีการปฏิบัติตั้งลมเลย ไม่เคยรู้จักการสวดมนต์ที่ถูกวิธีเลย มันถูกวิธีหมดนั่นแหละแต่ว่าวิธีที่ใช้ในการรักษาโรค
ครับ
ทำยังไงไม่เคยรู้จักการทำจักจั่นเลย เราก็จะค่อยๆไล่สเต็ปก่อน ดูอาการของผู้ป่วย แล้วก็เบื้องต้นก็คือให้ทำตั้งลมก่อน ควบคุมปริมาณออกซิเจนในร่างกายก่อน นั้นในกรณีออกซิเจนเนี่ย ร่างกายเนี่ย ถ้าคุณสมบัติที่อย่างพระอาจารย์ได้เคยบอกไปเนี่ย คุณสมบัติเยอะมากเพราะนั้นแค่ตั้งลมก็ บางคนยังไม่ไปถึงจักจั่นเลยนะ ก็สามารถหายได้หรือดีขึ้นได้ อันนี้คือการตั้งลม แล้วค่อยๆไปสวดมนต์ค่อยไปทำจักจั่นแต่จักจั่นเนี่ยทุกครั้งเนี่ย ในเคสที่ชัดมาก สำหรับคนที่นอนไม่หลับ หรือคนที่มีภาวะโรคเครียด มีความเครียด หลายๆปีสะสม นอนไม่หลับตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่ก็ยังตื่นขึ้นมาหรือยังนอนไม่หลับต้องกินยาดื้อยานอนหลับ นั้น เวลาพระอาจารย์ไปสอนแต่ละที่หรือไปอบรมให้ความรู้เนี่ย มันก็จะมีทั้งมันมีทุกอาชีพเข้ามา มีทั้งหมอทั้งแพทย์ทั้งพยาบาล ชาวบ้านนักธุรกิจ ซึ่ง ใน2วันนะสมมติว่าพระอาจารย์อบรมเสาร์อาทิตย์ส่วนใหญ่ก็จะใช้หลักสูตร2วัน เราก็จะท้าทายเลย ว่าสิ่งที่เราสอนวันนี้ คุณอยากลองไหม คือเราท้าผู้ป่วย สมมติว่าบางเคสเนี่ย นอนไม่หลับมาเป็น10กว่าปี อย่างมีพยาบาลคนหนึ่งเนี่ยทำงานหนักนอนไม่หลับ มาเป็น10กว่าปี แล้วต้องทำงานทุกวัน มีนักธุรกิจคนหนึ่งเป็นผู้หญิง ดื้อยานอนไม่หลับ มา20กว่าปี เราก็ท้าเลย ว่า สิ่งที่เราสอนเนี่ยมันจะหายไหม คือให้ทำจักจั่นก่อนนอนหลังจากที่อบรมเหมือนเราอบรมวันนี้สมมติว่าวันนี้เป็นวันเสาร์เรากำลังอบรมอยู่คืนนี้เนี่ยพระอาจารย์จะสอนเลยให้ทำจักจั่นกลับไปคืนนี้ให้ไปทำให้ทำก่อนนอนอย่างน้อยๆเนี่ย คุณต้องกินเวลาประมาณ20นาทีถึง30นาที คือทำต่อเนื่องนะ ทำต่อเนื่อง หลังจากที่เขาไปปฏิบัติแล้วก็ไปทำเนี่ยเช้ามาทุกคนจะพูดเป็นปากเดียวกันเลย ว่าเขานอนหลับ จากที่ไม่ได้นอนมาหลายๆปี บางคนนี่ พูดทั้งน้ำตา เพราะเหมือนได้มีชีวิตใหม่ มีชีวิตที่ดีครั้งได้กินได้นอนได้หลับเหมือนมีพยาบาล คนหนึ่งเนี่ย นอนไม่หลับแล้วก็ต้องทำงานทุกวันแล้วอยู่โรงพยาบาลเนี่ยงานหนักใช่ไหม เขาก็ทรมานไง เขามาเจอพระอาจารย์พระอาจารย์ไปทำวิจัยให้ที่โรงพยาบาล อาจารย์ก็สอน เขาดีใจมากพูดทั้งน้ำตาร้องไห้เลยว่าชีวิตเขาเหมือนได้เกิดใหม่ ได้กลับมาชีวิตเป็นปกติอีกครั้งได้กินได้นอนได้หลับเป็นปกติเหมือนคนอื่น ไม่มียา รักษาทางการแพทย์ก็เอาไม่อยู่
จริงๆเบื้องต้นในการรักษา โรคหรือการดูแลตัวเองเนี่ยถ้าเกิดเราทำจักจั่นลอกคราบเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นดูแลตัวเองที่ค่อนข้างจะ
ครบวงจร
เพียงครบวงจรแล้วเหรอฮะครบวงจรเลยเหรอพระอาจารย์ก็เท่ากับไม่ว่าคุณเป็นโรคอะไรก็ตามก็วิธีนี้
วิธีนี้
ทีนี้ในมุมปฏิบัติในมุมคนที่ ปฏิบัติอย่างเราเนี่ยผมว่า รู้สึกว่ามันก็ประหยัดเวลานะเพราะจริงถ้าเกิดเราสมมุติเราจะทำสมาธิเนาะ เราทำสมาธิในขณะที่เราทำจักจั่นก็ได้หรือเราทำจักจั่นแล้วเราสวดมนต์ก็ได้ เราทำจักจั่นเวลาที่เราอยู่กับลมหายใจก็ได้ นะจริงๆเวลาทำจักจั่นเมื่อกี้เท่าที่ทำตามทั้งหมดเนี่ยผมรู้สึกว่าผมกำลังเดินปราณ
ใช่
ใช่ไหมฮะมันรู้สึกมัน
เขาเรียกว่ามันเป็นปราณถ้าเดินปราณอย่างหนึ่ง
ครับ โอ้โหมันผมว่ามันครบถ้วนสมบูรณ์มากๆเลย แล้วก็ เดี๋ยวผมเองก็จะลองแล้วเดี๋ยวผมจะบอกพระอาจารย์ว่าเฮ้ยผมรู้สึก มันมีอะไรเกิดขึ้นในแอเรียของผมเอง ใช่แต่ในมุมของ คนที่รู้สึกว่ารักการปฏิบัติสมาธิอยู่แล้วหรือว่า ในแนวทางของ พุทธเนี่ย นะครับผมรู้สึกว่ามันเป็นการอะไรที่มันเบ็ดเสร็จ แต่จริงๆแล้วมันก็เป็นอะไรที่บางทีเราทำอยู่แล้วนะทำอยู่แล้วโดยที่เราไม่รู้ตัวอยู่แล้วแล้วก็ในมุมของวงการแพทย์เองอย่างเงี้ยเราก็รู้เลยว่าถ้าเกิดเราจะรักษา โรค ทางสมองบางครั้งเนี่ยหมอก็ฉีดเข้าไขสันหลัง นะครับพอฉีดเข้าไขสันหลังปุ๊บมันจะวิ่งขึ้นสมองทันที เพราะเนี่ยแน่นอนสมองทุกอย่างมันถูกรวมอยู่ในไขสันหลัง และการที่เราได้ดึง ลมหายใจผ่านกะโหลกจริงๆกะโหลกเรามันจะมีช่องอยู่นิดนึงใช่ไหมมีช่องจริงๆอ่ะลมอาจจะเข้าจริงๆด้วย นะครับหลายๆครั้งผมเคยฝึกหายใจเข้าทางจมูกและหายใจออกทางศีรษะ เราก็รู้สึกว่าลมมันก็ไปจริงๆลมไปได้ทุกที่มันน่าจะมีอนูที่เล็กมากหรือว่าเราอาจจะสัมผัสเป็นสื่อของไฟฟ้า กระแสไฟฟ้าหรืออะไรบางอย่างด้วยใช่ไหมอาจารย์ครับ
วิธีของการทำจักจั่นเนี่ย ถ้าเราฝึกกันจริงๆจังๆนะอย่างพระอาจารย์คือเวลาได้สภาวะมันจะแตกต่าง เพราะนั้นอย่างเหมือนที่คุณโยมบอกว่า คนที่สนใจเนี่ยอาจารย์มองอยากบอกกับทุกๆคนที่ฟังอยู่ที่ดูอยู่เนาะเพราะว่า เราอย่ายึดติด อุปสรรคของความคิดเราเนี่ยมันสำคัญณปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเราบางทีเนี่ยบางคนบางท่านก็ยึดติดกับรูปแบบของครูบาอาจารย์ แล้วก็ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงไม่ยอมรับสิ่งใหม่ๆคือทุกอย่างดีหมด ทุกวิธีการดีหมด แล้วก็อะไรก็ตามที่ทำให้เราปฏิบัติแล้วเราสบายใจ ในทางการปฏิบัติทางพุทธศาสนาเนี่ยมันมีหลายวิธีมาก มันมีเป็นพันๆวิธี ทุกอย่างทุกวันเนี้ย ก็ครูบาอาจารย์ก็นำเทคนิค บางส่วนมาใช้เพื่อง่ายๆในการปฏิบัติ วิธีที่พระอาจารย์กำลังอย่างที่ เราบอกเนี่ย เรากำลังสอนอยู่เนี่ยเราก็ได้จากครูบาอาจารย์หลวงพ่อธรรมบาลท่านก็มาเผยแพร่ ท่านก็มาสอนให้เราก่อนหน้านี้เราก็ฝึกอย่างอื่นมา ใช่ไหม แต่สุดท้ายเราถามว่าที่พระอาจารย์บอกว่า ถ้าคุณอยากได้ประโยชน์จากสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ย เรานั่งสมาธิทุกวัน เราสวดมนต์ทุกวัน เราเดินจงกรมทุกวัน แต่เราก็ยังป่วย
อ่าใช่ใช่
ใช่ไหม คือเราป่วยอะไรในส่วนของร่างกายจิตใจเราอาจจะไม่ป่วยก็ได้
ครับ
แต่อาจจะป่วยในส่วนของร่างกายแต่ถามว่า ถ้าเราอยากหายป่วยละ เราจะไม่ลองวิธีนี้เหรอ
ครับ
เพราะว่าคุณก็ทำอยู่แล้วแค่เพิ่มทักษะและวิธีการเข้าไป
ครับ
เพราะนั้นอะไรก็ตามเนี่ยเมื่อทำไปแล้วมันเป็นประโยชน์ ต่อตัวเรา ต่อเขาต่อสังคมนี้เนี่ยเราทำไปเถอะ อย่างเหมือนพระอาจารย์ทำเนี่ยถ้าทุกคนมาถามว่า พุทธเจ้าไม่ได้สอน แล้วสิ่งที่ทำอยู่ในยุคทุกวันเนี่ยพุทธเจ้าสอนไหม คือท่านสอนแต่ถามว่าเทคนิคบางอย่างเนี่ย ไม่ได้เกิดขึ้นจากคำสอนของท่าน ก็เป็นเทคนิคของครูบาอาจารย์ก็ไม่ได้ผิด ใช่ไหมล่ะเพราะทุกอย่างเนี่ย มันมีวิธีการหลายๆอย่างเหมือนพระอาจารย์เคยฝึกมาเนี่ย มันก็เข้าไปสู่สมาธิได้ทั้งหมดแต่เพียงแต่ว่าเราจะใช้ มันในประโยชน์ส่วนไหน ซึ่งมันที่พระอาจารย์สอนที่หลวงพ่อธรรมบาลสอนให้เรามาเนี่ย เราใช้ในการรักษาโรคเอาง่ายๆเบื้องต้นแต่ถ้าเราเข้าสู่สภาวะลึกๆก็ทำได้ เหมือนที่พระอาจารย์เคยฝึกจนเรารู้ว่ามันโอเคมันไปถึงไหนเราทำได้แค่ไหน แล้วก็แค่นี้มันก็เป็นพื้นฐานและแค่เพิ่มทักษะเข้าไป ประโยชน์มันตกที่ใคร มันไม่ได้ตกที่พระอาจารย์ จำเป็นที่จะต้องมาศรัทธาไหมไม่จำเป็นคุณเอาความรู้ไปได้ คุณเอาไปใช้ประโยชน์สุดท้ายประโยชน์ตกที่ไหนตกที่ตัวคุณเอง สุขภาพคุณ ร่างกายคุณจิตใจคุณใช่ไหม
อันนี้ถ้าเกิดพระอาจารย์จะพูดเรื่องทั่วไปมันจะประมาณนี้เลยแต่ถ้าเกิดในมุมผมมองในเรื่องของนามธรรมเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นอริยทรัพย์ ที่มันติดตัวไปเลยแล้ว คือคุณฝึกแค่ให้สุขภาพคุณดีแต่สุดท้ายคุณได้อะไรอีกเยอะแยะมากมายซึ่ง
เขาเรียกว่า คุณปฏิบัติโดยไม่รู้ตัว
คุณปฏิบัติโดยไม่รู้ตัวแล้วถ้าบอกข้อดีผมพูดได้เลยว่าเกิน100ข้อแล้วคุณก็จะเลิกจดไปเองว่ามันมีข้อดีอะไรบ้างแล้วก็ทำเถอะ
แต่เราเอาเรื่องของสุขภาพ มาชู เรื่องของโรคมาชูแต่มันหายได้ไหมหายได้จริง ดึงคนเข้ามาเพราะฉะนั้นสุดท้ายทุกคนไม่ว่าจะ งานวิจัยที่อาจารย์ทำเนี่ยคนที่เข้าร่วมงานผู้ป่วยนะ สุดท้ายพอเขารู้ว่าทุกวิธีการที่เราให้ไปปฏิบัติเขาดีขึ้นเขาหายได้ เขาก็จะรักษาดูแลตัวเองแต่สิ่งที่ได้มากกว่านั้นก็คือสภาวะที่เปลี่ยนแปลงไปจาก เดิม ก่อนที่ กำลังป่วยอยู่หรือก่อนที่การฝึกปฏิบัติ เพราะทุกคนก็จะบอกว่าจิตใจเขาจะนิ่งขึ้น เขาจะมีความสงบมากขึ้น ใจเย็นขึ้น นี่คือผลพวงที่เขารับ มาโดยไม่รู้ตัว แต่มันเกิดขึ้นจากการสะสมทุกวัน
จริงๆผมชอบชวนเพื่อนเพื่อนทุกคนมาปฏิบัติเนี่ยเพราะว่าผมมองแล้วว่าผมพยายามจะหาข้อเสียของการปฏิบัติสักข้อหนึ่งผมยังหาไม่เจอเลย นี่เรื่องจริงๆนะฮะแล้วพระอาจารย์อย่างนี้ผมขอโอกาสงี้ได้ไหมผมอยากเชิญชวน คือวันหนึ่งนะฮะไม่รู้วันไหนถ้ามีโอกาสเชิญชวนเพื่อนๆชาว crispr เนี่ยแหละนะครับไปปฏิบัติกับพระอาจารย์สักวันหนึ่งหรืออาจจะเป็น2วัน1คืนหรืออะไรเงี้ย นะครับแล้วก็อาจจะขอโอกาสไปรบกวนที่วัดเลย <laughs> นะครับแล้วก็ไปอยู่ ในสภาวะที่เป็นธรรมชาติแล้วก็ลองเรียนรู้เรื่องของพวกนี้ดูสักครั้งหนึ่งนะครับโดยที่อาจจะ ไม่ได้รบกวนพระอาจารย์นานๆเราเอาขอแค่แบบสักครั้งหนึ่งให้เพื่อนๆได้เข้าไปรู้ว่าการเริ่มต้นในการปฏิบัติเข้าถึงเรื่องของสุขภาพที่ดีเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วจริงๆถ้าเกิดคุณมีพ่อแม่ที่อายุเยอะแล้วเนาะก็ถือว่าพาไปเที่ยวเพชรบูรณ์นะครับแล้วก็ได้มีโอกาสได้โอเค ลองฝึกปฏิบัติดูเพื่อ เขา ได้รู้ว่าการปฏิบัติช่วยเขาแข็งแรงได้นะเขาก็เลยเริ่มปฏิบัติสุดท้ายเขาได้โบนัสอีกหลายอันมากเป็นอริยทรัพย์เป็นสมาธิเป็นสติเป็นปัญญาเป็น อะไรอีกเยอะแยะมากมายผมว่า มันดีมากๆเลยครับอาจารย์
พระอาจารย์ยินดีนะถ้าคนที่ฟังอยู่หรือดูอยู่อยากจะไปเพราะว่า สิ่งสำคัญเนี่ย เราอยากให้ประโยชน์ กับผู้คนในสังคม ได้ใช้ประโยชน์ได้เห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้น ได้ดึงศักยภาพที่มีอยู่ในตัวเนี่ยออกมาใช้ได้มากขึ้น นั่นก็คือเหมือนที่พระพุทธเจ้าให้เรากลับมาเห็นตัวเองทุกมุมมันยังไม่ได้เปิดอันไหนที่เปิดแล้วเราใช้ได้ก็เอาไปใช้ เพราะอะไรสุดท้ายมันก็อย่างที่พระอาจารย์บอกไปเนี่ยประโยชน์เกิดขึ้นกับตัวเรา ประโยชน์เกิดขึ้นกับคนรอบข้าง ที่จะนำหลักการปฏิบัติ ทางพุทธศาสนา เอาไปบูรณาการเอาไปใช้กับสุขภาพร่างกายตัวเองเอาไปใช้กับการทำหน้าที่เช่นในกลุ่มหมอกลุ่มแพทย์เป็นลักษณะของแพทย์ทางเลือกช่วยผู้ป่วย ในโรงพยาบาลช่วยให้คนได้ดูแลตัวเองได้ดีขึ้น ช่วยรักษาสุขภาพผู้คนได้ดีขึ้น พระอาจารย์บอกตรงๆว่าตั้งแต่ทำมาเนี่ย มีความรู้สึกว่าทุกอย่างที่เราทำเนี่ยเราช่วยคนให้หายจากความเจ็บป่วยให้การสอนคนเพื่อที่ไปดูแลตัวเองรักษาตัวเองเนี่ย โดยที่เราไม่ได้คิดเงิน ให้ด้วยความตั้งใจให้ด้วยความใส่ใจ และทุกอย่างมันก็ทำให้การทำงานเราลื่นไหล เพราะว่า อาจารย์มองถึงในอานิสงส์ ของการทำงานที่ทำด้วยใจบริสุทธิ์แล้วก็ให้ด้วยความตั้งใจทำ
ลองนัดกับพระอาจารย์นะเรื่องวันและเวลาความเหมาะสมต่างๆนานาแล้วก็จะแจ้งเพื่อนๆไปนะครับ ก็ คอร์สนี้อาจจะแค่2วัน1คืนนะคุณดูแลที่พักของตัวเองนะครับเราจะไม่ไปเป็นภาระของวัด <laughs> วัดไม่ต้องหาที่พักให้นะครับแต่เดี๋ยวอาจจะมีการแนะนำว่าแถวนั้นมีการจองที่พักใกล้เคียงยังไงได้นะครับแล้วก็คอร์สนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับแล้วก็ถ้าเกิด ใครมีความสนใจที่จะปฏิบัติแบบนี้แล้วก็คิดว่าเป็นประโยชน์นะกับ พ่อแม่พี่น้องหรือเพื่อนๆหรือญาติธรรมต่างๆนะครับก็สามารถจะเหน็บไปด้วยได้เพราะว่าวัดรับคนได้เยอะมาก <laughs> วัดใหญ่มากแล้วก็อากาศดีมากเลยครับนะครับกราบขอบพระคุณพระอาจารย์พระครูปลัดธนบดินทร์มากๆนะครับแล้วก็เดี๋ยว ผมก็จะแจ้งข่าวเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งว่าโอเควันและเวลาสถานที่นัดหมายอะไรยังไงกันยังไงนะครับแล้วก็จะแจ้งทุกท่านให้ทราบอีกทีหนึ่งแล้วก็ขอบพระคุณนะครับเพื่อนๆชาว Crispr Transformation Academy นะครับที่ติดตาม ช่องเรามาโดยตลอดเราก็สัญญาว่าจะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะฮะแล้วก็รวมถึงฝากรายการของเราด้วยนะครับทำถึงเพราะถึงทำ EP หน้าจะเป็นอะไรนั้น ติดตามกันนะครับแล้วพบกันครับสวัสดีครับ